เอาหมดนะ
โอ้โอ้
เนี่ยคือผมจะทำลักษณะแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยผมจะทำลักษณะแบบนี้
โอ้
อันนี้พกทุกวันนะไม่ใช่วันนี้นะให้ดูอันนี้ส่วนใหญ่ผมจะพกแบบนี้
เนี่ย มีมีงูกินหางไหม
ฮะ
งูกินหางมีไหม
เอาไหม <laughs> นี่
<laughs>
ส่วนใหญ่ผมจะพกแบบนี้
อย่างเยอะ
เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะพกแบบนี้
เออนึกว่าพกงูกินหางมาด้วย
อันนี้ผมก็จะไปเอา
เออ
ลูกอมเนี่ย
อ่ะฮะ
เนื้อเขียวเนี่ยไปเลี่ยมแล้วก็
อืมอืม
ใส่กระเป๋าพกแบบนี้
อ่าฮะอ่ะ
ถามว่าทำไม
โอ้นี่หนุมาน
นี่หนุมานอาจารย์ผมเอง
โอ้โหนี่กำลังเขากำลังทำกันเลยตอนเนี้ย
ไม่หรอกอันนี้ผมพกมีเหตุผลของผม
นะ เหรอ
เพราะผมอยู่ในพิธีไอ้อันเนี้ยคือไอ้ลูกอมที่ว่าเนี่ยทำไมถึงต้องเขียวเนี่ย
เออ เออ อืม
มันอยู่ในกระเป๋า
อืม
สะกดเงิน
อ๋อ
<laughs> เพราะมันเรื่องเงินไง
อ่าอ่าอ่า
เพราะเราจะเอาเงินเก็บในกระเป๋าโน่นนี่นั่นสะกดเงินเอาเนื้อเขียวเนี่ยพกติดตัวเพราะผมจะใส่ทุกอย่างในกระเป๋าคือสะกดเงิน
อ่าอ่า สะกดเงิน เออ เออ เออเออ
เนื้อไม้เนี่ยก็คือแขวนไว้ให้หาความเป็นมงคล
เออ เออ
แล้วก็บ้านเนี่ยผมจะใช้เนื้อผงสมเด็จ
เออ อืม
เนื้อผงสมเด็จเนี่ยผมจะไว้บ้าน
เออ
เพราะว่ามีเหมือนกับบ้านผมเนี่ย
เออ
มันไม่ได้ทำการค้า
อืม
อยู่อย่างเดียวเวลาทำอะไรมันก็ให้เจริญงอกงามยิ่งใหญ่ไปลูกหลานดี
อืม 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 อืมเออ
ส่วนเนื้อผงขมิ้นเนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จ
เออ
ผมจะไปติดรถ
อืม
โดยส่วนตัวผมนะผมจะเนื้อผงขมิ้นเนี่ยไปติดรถ
อ่ะฮะ อ่า
เพราะติดรถเพราะว่าเวลาเราไปไหนปุ๊บ เดินทางก็คือสำเร็จ
โอ้ฮะ
ผมแบบนี้
เออ
ส่วนพวก ลูกพวกผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ย
อืม
ผมจะเอาเนื้อมาเนื้อว่านไปให้เขาพกเพราะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม อืม
เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมเจรจา เนี่ยที่ผมจะเอาทุกเนื้อผมจะไปแยกทำแบบนี้
อืม อืม
ผมไม่ได้พกเนื้อเดียวไม่จำเป็นต้องพกอย่างเดียวผมพกอย่างนี้จริงๆแล้วที่ผมเอาทุกเนื้อ
อ๋อ อ๋อ
เอาไม่เอาขาวเราเมื่อกี้ยังขาวอยู่เลย
เออ เหรอ
ไม่ยังเคลียร์สมเด็จอยู่เลยไง
อ๋อ
<laughs> เบี้ยแก้บ้านดีๆ
โอ้ นี่อ้าว
ข้างในเป็นเบี้ย
นะ เลี่ยม
อันนี้เลี่ยมเดิมๆอันนี้เลี่ยมเดิ้มๆไม่อันนี้สมัยก่อนพ่อป๋องเขาพกติดตัว
โอ ปิดเลยนะนี่ อ๋อนะ
เป็นเบี้ยที่พ่อป๋องพกเลย
เบี้ยแก้บ้านมีดี
เบี้ยเนี่ยเป็นเบี้ยที่ปู่เที่ยงทำให้พ่อป๋องพกติดตัว
อ๋อ เออ
แล้วตอนนั้น ท่านให้ผมมาใช้ติดตัวข้างในเป็นเบี้ย
โอ้นี่
ปู่เที่ยง
โอ้ไม่มีโอกาสได้เห็นนะเนี่ยดูดินะนี่อาจารย์แขกแกะให้ดูเลยนะเนี่ย
ไอ้ตลับที่พ่อป๋องทำเอง ผมพกติดตัวตลาด ผมพกติดตัวตลาด
นี่ฮะ โอ้ นะด้านนอกนี่เป็นอะไรอะเป็น
เป็
สีผึ้งเหรอฮะ
นใช่ถ้าเอาสีผึ้ง
สีผึ้งนะ
ใช่แปะอีกที
ใส่อีกทีหนึ่งโอ้โหนี่นะสีผึ้งใส่อีกที
ตลับที่จานหมดเลยนะมีอักขระทั้งใบ
โอ
โดยลาย้มือปู่เที่ยง
โอ้ นะฮะโอ้นี่นี่นี่นะนะชุดนี
ผมก็พกติดตัว้
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งลูกอมทั้งอะไรมีมวลสารบ้านมีดีด้วยนะอาจารย์แขกใส่
ล้วนๆไม่ใส่ไม่ได้ ไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ได้เพราะผมเชื่อ
นะฮะเพราะ เออ
ไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ได้มันต้องใส่
นะฮะนะอาจารย์แขกใส่
ไม่ใส่ไม่ได้
นะอันนี้เป็นตลับเก่าครับอาจารย์แขกนะ
แต่อันนี้พ่อป๋องก็บอกว่าแกทำเองแล้วก็
โอ้
ให้ปู่เที่ยงจานสมัยเขาพกแบบนี้
อ่า
อันนี้คือเขาจะร้อยเชือกแบบนี้ไง
อ่าอ่า
ร้อยแล้วเหมือนเป็นหัวเข็มขัดเลยคาด้หัวคาดท้ายไง
โอ อ่าฮะฮะโอ้
แต่ผมน่ะไม่คาดหัวคาดท้ายผมเอามาห้อยใส่กระเป๋ากางเกงอันนี้ผมแหนบนี่ทองนะ5
อืม อืม
บาท
โอ้ นะโอ้
<laughs> นี่ทองคำนะ5
นะ
บาทอ่ะไอ้ที่ใส่ที่ไม่จิตใจทุกคนที่ฟังนะ
โอ้โอ้ อืม
แหวนวงเนี้ยก็คือเป็นแหวนของอาจารย์บุญธรรมโนมานาหรือพ่อป่อง
อืม
บ้านมีดี
ครับ
ตอนนั้นน่ะมีพี่ชาติลังสิตเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ผมเนี่ยได้เช่าแหวนหลวงพ่อหลุ่นใจลาภาหลุ่น9 ยอด
อืม อ่า
หลวงพ่อหลุ่น
อ่า
หลุ่นใจลาภาแหวน9 ยอด
อ่า อ่า
ซื้อมา150,000ติดรางวัลที่1เลยนะ
อ่าฮะ โอ้
แล้วผมน่ะพกไปบนบ้าน
ครับ
แล้วก็เพื่อนกันบนบ้านเนี่ยพี่น้องบนบ้านน่ะชื่อป๊อปทำงานรถไฟ
อืม ครับ
ก็บอกพ่อป๋องว่า อาจารย์เนี่ยอาจารย์แขกซื้อแหวนหลวงพ่อหลุ่นมาแหวนพี่รอดอ่ะต้อง150,000
อืม
พ่อเขาก็มาเขาสักอยู่เขาก็ถอดแว่นไหนอาจารย์ใหญ่ดูดิ
อืม
ผมก็ชักแหวนให้ดูที่ผมซื้อมา150,000 พอแกรับไปปุ๊บ
อืม
ลองเผาได้ไหมวะเพราะแหวนพี่รอดมันต้องเผาได้
เออ <laughs> เหรอ
ผมรู้ว่าแกพูดจริงทำจริง
เออ
ผมก็หยิบเพิ่มใส่กระเป๋าไม่งั้นแกเผาแน่ ไม่ดิ
<laughs> ไม่ดิเออ
ไม่แน่โอ้ยพ่อมาปุ๊บ
เออ
ไม่ลองแกก็หัวเราะโอ้
เออ เออ
ของกูอะลองได้
เออ
ฮะแล้วก็
เออ
แกก็เห็นแล้วแกก็ไปหยิบสายสิญจน์ธรรมดาเลยนะอันนี้คือสายสิญจน์ธรรมดาเลย
เออ อ่าฮะ
ไหนอาจารย์ใหญ่
เออ
มึงถ้ามึงใส่นิ้วชี้มึงเอามาดูผมก็ยื่นมือให้ท่านก็วัดเลย
เออ เออ
วัดเสร็จปุ๊บแกก็ดึงสายสิญจน์ธรรมดาเลย
เออ
ดึงมาถึงวัดแล้วก็ท่านชำนาญมากนะ
อืม
แล้วก็หันไปถึงจุดธูปบอกครูบาอาจารย์แล้วก็ถักเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ถักเดี๋ยวนั้นเสร็จปุ๊บแล้วแกก็นั่งเสก ใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีอ่ะ
ครับ
แล้วก็หันกลับมาจากหิ้งอ่ะ
อืม
นี่มึงดูอาจารย์ใหญ่ของกูลองได้พี่ชาติอยู่กูอยู่เยอะแยะเลย
อืม
เอาขวดเอ็มร้อยวางมีฝาเอาแหวนวาง
อืม
ไอ้ไฟฟู่แรงๆจิ้มเปิบ
อ่า
แดงเป็นเหล็กเลย
อ่า
นี่อาจารย์ใหญ่ของกูของจริงลองได้เห็นไหมไม่ไหม้
อ่า อ่า
แหวนมึงอะไหม้ไหม
เออ
<laughs> คาตาผมตะกรุดเนี่ย
อ๋อ
ก็คือถวายไปให้พกกันหลายรูป แล้วก็ขอเอ่ยปากขอกันก็หลายองค์
อ๋อ อืม
แต่ตัวตะกรุดเองเนี่ยดีมากเป็นตะกรุดกันชงซึ่งผมพกติดตัวไว้เนี่ย
ครับ อืม
เรื่องร้ายไม่เจอพลังปีไม่โดน
อืม
เรื่องชงเรื่องซวยในวิชาจีนไม่เจอ
อืม อ๋อนี่ฮะ
แล้วก็ทำแค่ครั้งเดียวด้วยนะ
อ
ทำแค่ครั้งเดียวแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือ
ืม
รุ่นนั้นอ่ะกลายเป็นอะไรที่นิยมไปมากอ่ะที่ผมทราบขึ้นมานะ
อื มอืม
นิยมไปมาก
นะฮะท่านเห็นนี่นะ
อันนี้พกติดตัวตลอดเวลา
พกติดตัวตลอดเวลา
อยู่ในของที่เชื่อถือและพกติดตัว
อืม อืม
อันนี้คืออยู่ในกระเป๋าแบบติดตัวตลอดเวลา
อืมนะฮะ
ติดตัวตลอดเวลา
พอเราเห็นตะกรุดกันชงเอ๊ะดู
เอ๊ะเหมือนเลย
เหมือนเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ดูเหมือนเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนี้เนี่ยที่บอกว่ามีทีเด็ดนะ
เออ อันนี้ทีเด็ดใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดนี่เข้าเรื่องเลยไหม
เอาเข้าเรื่องเลยสิ
โอ้โหทันทีเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลยสิ
บอกก่อนนี่ไม่ได้เลยอะไร
โอ้นี่